วันที่ 29 เมษายน 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ร่วมกับธนาคารออมสิน จัดกิจกรรมการนำเสนอโครงการย่อย โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ประจำปี 2567 พัฒนาความรู้ เสริมภูมิปัญญา สร้างคุณค่าเศรษฐกิจชุมชน โดยได้รับเกียรติจากดร.พิสมัย ประชานันท์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยพัฒนาเครือข่าย และองค์กรสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม จัดขึ้นณห้องประชุมมนุษย์สังคมวัฒนา อาคาร 25 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีทีมนักศึกษาและอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการทั้ง 5 กลุ่ม เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนกว่า 60 คน การนำเสนอโครงการย่อยของนักศึกษาในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสิน และมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมศักยภาพของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ประกอบการโอท็อป กลุ่มผู้ประกอบการโฮมสเตย์ กลุ่มท่องเที่ยวชุมชน กลุ่มอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือกลุ่มอาชีพต่างๆ ในด้านการบริหารจัดการ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ สามารถเข้าสู่ตลาดการค้าที่เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน กิจกรรมภายในงานเป็นการนำเสนอโครงการย่อย โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ประจำปี 2567 ทั้ง 5 กลุ่ม ประกอบไปด้วย ทีมยังพการันดูน ทีมบุรีรัมย์สปอร์ตซิตี้ ทีมข้าวหลามตัด ทีมชีวิตชีวา และทีม USB ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้บริหารธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ผู้บริหารธนาคารออมสินภาค 12 ผู้บริหารธนาคารออมสินบุรีรัมย์ วัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้จัดการศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ และอาจารย์สาขาวิชาการตลาดคณะวิทยาการจัดการ ให้คำแนะนำ ข้อเสนอแนะในการดำเนินโครงการ เพื่อเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกเป็น Best of the Best ระดับประเทศต่อไป
ให้น่าสนใจให้กรรมการรู้สึกว่า โอเค